O K A B C D F G นะครับ ผมต้านะครับ มาจากช่อง บี ที Thailand นะครับผม อ่า วันนี้นะครับผมจะมาสอน เอ้ย ผมจะมาแนะนำแอปสตรีมเกมมือถือนะครับผม ที่ใช้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เรามาเริ่ม สาม อันดับนะครับ มี สาม แอปที่แนะนำนะครับผม แอปแรกอยู่ใน Play Store นะครับ อันดับที่สามนะครับผม ชื่อแอปว่า Streamlabs นะครับ เราเขียนเลยครับ เขียนภาษาไทยก็ได้ครับผม ภาษาอังกฤษผมก็สะกดไม่เป็น Streamlabs นี่ครับผม แอปเนี้ยครับ ตั้งค่าก็อยู่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนตั้งค่าแอปนี้นะผม อันดับที่สามนะผม อันดับที่สองผมยกให้เป็น Omlet เอช ดี นะครับผม Omlet นี่ครับ ผมโหลดมาแล้วนะครับผม วิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับผม <coughs> ขออภัยครับ นี่ครับผมยกให้เป็นอันดับสามนะครับผม เอ้ย อันดับสองนะครับผม พูดผิดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม พูดไม่คล่องครับ อันดับที่หนึ่งผมยกให้เป็นแอปนี่ครับ แอปนี่ครับ Du Recorder นะครับผม วิธีโหลดก็เข้ามาที่ Google นะครับผม พิมพ์ไปว่า D U D U นะครับผม Recorder เอ พี เค นะครับผม นี่ครับ แล้วเราก็กดเข้ามาที่นี่ครับ อันแรกนะครับผม อันแรกนะครับเนี่ย วิธีดาวน์โหลดแล้วก็กดไปที่เวอร์ชันล่าสุดนะครับ กดไปเวอร์ชันล่าสุดปุ๊บ แล้วกดดาวน์โหลดนะครับผม ดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดของเรานะครับผม ครับผม ประมาณนี้นะครับ แอปที่ผมใช้ประจำก็เนี่ยนะครับ Du Recorder นะครับผม นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ขอบคุณที่รับชมกันครับ อ๋อ กดผิด